สำหรับอุปกรณ์นะครับผมวันนี้ผมก็เอาชุด Emeraldas มานะครับผมเปลี่ยนเป็นเหยื่อใหญ่นะนะ เป็นแคร้งมินนาวนะ ถ้าโดนมาก็บันเทิง ดูปลามันเกาะกันเป็นแพเลยเธอน่าเห็นไหม เป็นแพเลย เนี่ยข้างหน้าเนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็นชุดสายหวดเรามานะฮะ Daiwa Steez A HLC นะครับผมแล้วก็ Blazon นะครับ weight weight อ่าสิบสี่สามสิบนะครับเดี๋ยวเราลองมาหวด Blazon นะฮะกับ Daiwa นะฮะ Steez A HLC นะฮะ เบรกหกกิโลตัวนี้ น้ำกำลังมานะครับผม น้ำกำลังขึ้นเลยโอ้โหปลาเล็ก เต็มเลยนะครับผม ไกล โอ้โหมันโดดมันโดด ตื่นเต้นมากเลยปลาโดดนะแต่ปลาไม่กัด <laughs> ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมพบกับผมอีกแล้ว The Bas Fishing On Tour นะครับผมช่องนี้ที่ไม่ได้มีดีแค่ตกปลานะครับ วันนี้ก็มา นั่งเล่น มาหาที่ตกปลานะฮะ ก็จะเป็นหมายประมาณว่าน้ำกร่อยนะฮะน้ำกร่อย ผมหาหมายมานานมากแต่ว่าขี่รถไฟขี่ไปขี่มานะก็มาเจอหมายคน กำลังตกปลาพอดีก็เลยเห็นนะฮะ อ่าดูดูดูสภาพหมายนะครับ รถไฟด้วยนะข้างบน นี่นะครับผม ก็วันนี้ก็ถือว่าถ้าไม่ได้ปลาก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศนะครับบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวไป ติดตามรับชมกันเลยครับผม ครับสำหรับอุปกรณ์นะครับผมวันนี้ผมก็เอาชุด Emeraldas มานะครับผม Daiwa Emeraldas นะก็เป็นคันตกหมึกนั่นแหละแต่ว่าผมเอามาไว้หวดนะฮะ ตกปลาก็ได้
Okay.
เอาเหยื่อปักนะครับมา cast นะครับผม ก็มาลองดูกันนะว่า จะมีตัวอะไรหรือเปล่าไม่เคยเหมือนกันนะไม่เคยเหมือนกัน โอ้โหเบรกหวานใช่ หวานเลยก็ดีเหมือนกัน เหมือนปลามันงอมน้ำนะ เป็นน้ำก่อยนะแถวนี้ ไม่เชื่อว่าก่อยหรอกก็เค็มแล้วนะ เค็มเลยแหละ นี่เดี๋ยวดูเราพาดูปลา นี่นะปลา อะไรปลาตัวนึงเนี่ย ว่ายน้ำตรงนี้ตรงนี้ น้องจะงอมน้ำหรือเปล่า อาจจะมีปลากงปลาเก๋าหลุดเข้ามาข้างในก็ได้นะอ๋อมีปูด้วย ก็มาหมายนี้ไม่ได้ไม่ได้หวังอะไรนะก็คือมา มาเล่นนะฮะมาเสพบรรยากาศมากกว่านะครับผม
Okay.
นี่พวกผมเล่นแบบ สุ่มมาเลยนะว่าขี่รถไฟไปเจอที่ไหน สวยๆเจอที่ไหนสวยๆเราก็จะลงเลยอะไรประมาณนี้โอ้โหลมพัด ขึ้น ขึ้นหินเลยเนี่ย แฟนผมนั่งอยู่นู่นนะอยู่ข้างบน หินเยอะนะ ปลาเข้าชาร์จบ่อยนะไม่รู้ปลาอะไรเหมือนกัน อาจจะเสียงดังนะมีรถไฟด้วยด้านบน
Wow.
ไม่เอาเหยื่อปักเล็กมาเล่นนะเผื่อโดนปลาเล็ก แต่น้ำมันเพิ่งขึ้นมานะมันเป็นหัวน้ำขึ้น คลองนี้มันเชื่อมต่อกับทะเลนะครับ โอ้ยโอ้โห เริ่มจะร้อนแดดนะฮะ เริ่มจะร้อนแดดแล้ว แต่แถวๆนี้มีปูด้วยนะ ปูตัวน้อยๆอ่ะ เยอะด้วย ดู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  นู่นนะชินคันเซ็น
ว้าว
นี่เปลี่ยนเป็นเหยื่อใหญ่หน่อยนะ เป็นแคร้งมินนาวนะ
Okay.
สาย พี อี ศูนย์จุดแปด shock leader ประมาณสิบหกปอนด์ จำไม่ได้อันนี้ชุดตกปลาหมึกนะ <laughs> ถ้าโดนมาก็บันเทิงอะ ตึงมากไม่ดีสายเล็กนะฮะ
Nope.
เอ๋ สายพันธุ์ปลายไกด์เหรอเมื่อกี้ สายผมพันปลายไกด์นะเมื่อกี้ น้ำก่อยแบบนี้นี่จะโดนปลาอะไรบ้างไม่รู้ปลานี่เราไม่รู้จักเลยนะไม่รู้จักนิสัยเขา เป็นปลา ญี่ปุ่นนะ โอ้โห ลม ลมพัด ไปได้ไม่ไกล เมื่อกี้เหมือนมีคลื่นน้ำอะไรว่ายใส่ ครับผม เราก็เปลี่ยนเป็นชุดสายหวดเรามานะฮะ Daiwa Steez A HLC นะครับผม แล้วก็ Blazon นะครับ weight weight อ่าสิบสี่สามสิบนะครับ เผื่อโดนสัตว์ใหญ่นะฮะ แล้วก็เหยื่อนี่ นี่ฮะ เหยื่อมินนาวตัวใหญ่เลย หนักๆเลย สาย พี อี สาม นะ สายใน พี อี สาม นะ ในรอก ฟูโรคาร์บอน สามสิบ ปอนด์นะครับ ตัวนี้มีแม็กซิลนะ
Okay.
เราจะเอามาเล่น งานน้ำทะเลน้ำเค็มกันนะ งานน้ำเค็มนะ ดูมันจะ มันหวด มันต้องหวดจริงๆนะ ไม่งั้นมันฟูนะน้ำก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม ไม่ไหวนะ เอาสักเบอร์สิบเราเดินไปฝั่งโน้นอีกดีกว่า ตรงนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วเหยื่อก็จะออกเป็นแนวใสๆนะครับผม เหยื่อนี่หนักใช้ได้เลย ไม่รู้กี่กรัมแต่ว่าหนักเลยแหละ ปลาโดดอยู่แบะๆเลย ไม่โดดมาโดดฝั่งนี้บ้างเนาะ นี่ฮะ action เหยื่อ สายแบบควงๆนิดนึง เผื่อโดนสัตว์ใหญ่นะฮะ Blazon นี่ weight สิบสี่ สามสิบนะ
Wow.
ก็อยากโดนอยู่ไอ้ไซส์ตึงๆเนี่ย
Okay.
มันแต่ปลาเล็กเหมือนปลามันแบบมันเมาน้ำอ่ะมันงอมน้ำน้ำมาใหม่นะ เบรกนี่ เซ็ตโหดๆเลย นี่เป็นเหยื่อ floating นะลอยน้ำ น้ำกำลังขึ้นนะหัวน้ำขึ้น พาเพื่อนๆมาเสพบรรยากาศนะฮะแล้วก็มา test เนี่ยนะคัน Blazon กับ Daiwa Steez A นะฮะ สายโหดนะ Steez A HLC นะครับผม มา test ระบบ Max Z Boost เขานะครับ น้ำเค็มไหลเข้ามาแล้วนะครับเริ่มไหลเข้ามา อุ้ย ชนก้อนหิน น้ำกำลังมานะครับผม น้ำกำลังขึ้นเลยโอ้โหปลาเล็ก เต็มเลยนะครับผม ปูก็มี เมื่อกี้เห็นปลาโดดอยู่นี่ เหยื่อติดนะครับ ติดสวะนะครับ ปลาอะไรไม่รู้นะโดดสูงมากเลย ฝั่งนู้น นู่นนะนู่นโดด นี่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 อยู่ใกล้ๆนี่ เหมือนมาคุโร่เลย กัดให้สักป้าบนึงนี่จะ สมใจอยากมากเลยนะ มันไม่กัดนะเพื่อนๆใครมีวิธีหรือแนวทางยังไงก็ คอมเมนต์บอกผมได้นะ ผมก็มาครั้งแรกไม่เคยโดนเหมือนกันปลาทะเลเนี่ยมันเป็นยังไง ต้องใช้เหยื่อแบบไหนนะอีกอย่างเป็น ปลาทะเลญี่ปุ่นนะ ผมไม่รู้ว่าฝั่งนี้มัน กินเหยื่อแบบไหน action ยังไงนะไม่เหมือนประเทศไทยนะที่ถามนะนะ สายเซียนทะเลได้นะ ฝั่งนี้ผมก็ไม่รู้ผมจะไปถามใครนะมีแต่ด้นๆมาเลยนะ เนี่ยฮะก็ เอาพอหอมปากหอมคอนะถือว่ามา test คันด้วยนะ test คันกับ test รอกนะ Daiwa HLC นะ Daiwa Steez A นะ HLC นะผม แล้วก็คัน Blazon นะ weight โหดๆเลยสิบสี่ สามสิบ
Okay.
เมฆปิดแดดหมดแล้ว เมฆปิดแดดหมดแล้วน่ะ ตัวเท่าปลากระบอกเลยถ้ามันจะไล่กัดไล่กินก็นี่แหละตัวเท่านี้แหละ กี่เมตรเนี่ย ยี่สิบเมตรละ นี่สามสิบเมตร สามสิบเมตร
Wow.
ต้องดึงขึ้นก่อนไม่งั้นเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเหยื่อเกาะ คุยกับกล้อง โอ้โหสี่สิบเมตร นู่นน่ะอ้วนอยู่ตรงกลางอ่ะ เธอเห็นไหม เมื่อกี้มันโดดอ่ะ เดี๋ยวเราจะหวดไปหามัน ไม่รู้จะหวดถึงไหม โอ้โหมันโดดมันโดด ตื่นเต้นมากเลยปลาโดดนะแต่ปลาไม่กัด <laughs> เหมือนน้ำมันไหลอ่ะแล้วมันกระโดดใส่น้ำอ่ะ ปลาตื่นน้ำ สี่สิบเมตรเลยเนี่ย
Okay.
มันต้องไปตกแถวแถวแบบปากคลองมันจริงๆนะฮะมันค่อยจะมี ปลาค่อยจะแบบ ไหลๆเข้ามาหน่อย แต่อันนี้น่าจะอยู่โอ้ลึกมากแล้วนะลึกจากทะเลไกลจากทะเลมากๆเลยกว่าน้ำจะไหลเข้ามา ปลาบางตัวอาจจะไม่เข้ามาถึงนี่ ปลาจะไม่ชุมเท่าละแวกข้างนอกนะ นู่นน่ะปลาอะไรไม่รู้โดด ซาบะหรือเปล่าไม่รู้ เหมือนมากุโร่เลย เหยื่อก็ใช้เป็นไวเบชั่นนะ ไวเบชั่นตัวใหญ่เลยนะ นี่นะ ไวเบชั่นตัวใหญ่ๆเลย เห็นมันโดดอยู่แถวเนี้ย ตีแถวๆนี้ก่อน เป็นสถานที่ที่ดีนะตรงนี้ ตกปลาได้นะแล้วก็มีคนมาเตะฟุตบอลมาตั้งแคมป์นะครับผม
Okay.
เต็มเลยนะแถวๆนี้ บางคนก็มาเก็บปูเก็บหอย เต็มเลย พาหมามาวิ่งเล่นบ้างนะนู่นฝั่งนู้นเขาก็ตั้งแคมป์นั่งกิน เครื่องดื่มกันนะ เดี๋ยวผมจะพาชุดอ่าชุดนี้นะไปโดนชะโดบ้านเรานะ ผมอยากรู้มันจะสักแค่ไหนกันเชียวชะโดบ้านเราเนี่ย ผมไม่เคยโดนชะโดเลยนะ ตกแต่ปลาช่อนกับกระสูบ แต่สักหน่อยก็จะเดินทางกลับแล้วนะมันเริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วนะครับ โอ้ใครถือชุดนี้ตีได้ทั้งวันโดยไม่ปวดมือนี่สุดยอดมากเลยนะโคตรปวดมือเลยตอนนี้ มันไม่ได้หนักที่คันกับรอกนะมันหนักที่เหยื่อนี่แหละเวลาหวดเหยื่อ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันละ อีกไม้หนึ่งไม้สุดท้ายจะกัดก็กัด ไม่กัดก็จะกลับแล้ว <laughs>
Nope.
มีแต่หินเนี่ยกัดเหยื่ออยู่ตอกๆอยู่เนี่ยมีแต่หินนี่แหละ โอ้โหสี่สิบเมตรห้าสิบเมตร
Wow.
ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันดีกว่านะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ พามาเสพบรรยากาศเฉยๆนะ ไม่รู้วิธีการตกนะตกปลา น้ำก่อยนี่ตกยังไงนะและอีกอย่างไม่ใช่หมายประเทศไทยนะครับ เป็นหมายประเทศญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็ มา ก็เชิงมาว่ามานั่งเล่นมาเสพบรรยากาศนะครับผมมากับ คุณแฟนนะฮะ <laughs> ครับผม แล้วก็เป็นวันนี้ก็เชิงว่ามา test มา test คันกับรอกด้วยนะครับได้คันมาได้คัน Blazon นะฮะวัน นี่ฮะได้คัน Blazon เวทสิบสี่ สามสิบนะฮะแล้วก็ Daiwa Steez A HLC นะผม ลองมา test แบบสายหวดดูนะฮะสายโหดโหดบ้าง ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ คลิปต่อไป เราจะไปอ่าไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปตกปลาอะไรให้เพื่อนๆดูนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับอ่าสุดท้ายแล้ว ช่อง The Bas Fishing On Tour นะ ช่องนี้ไม่ได้มีดีแค่ตกปลานะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ